สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Educatist ค่ะ Educatist EP แรกของเราในวันนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่อง Drama in Education ค่ะ Drama in Education นะคะ เป็นการนำเอากระบวนการเรียนการแสดงที่ปกติเนี่ยใช้กับนักเรียนการแสดงนะคะ และได้นำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในการสร้างห้องเรียนละคร เพื่อไปส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เลยเชิญอาจารย์ตะโก้ค่ะ อาจารย์ณคอรบุรมัฒนานนท์มาพูดคุยกันในประเด็นของ Drama in Education กันค่ะ ว่าการนำเอาหลักการของ Drama in Education เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการสร้างห้องเรียนละครเนี่ยทำอย่างไร แล้วทำไปแล้วเนี่ยเกิดการสร้างสรรค์การเรียนรู้อะไรได้บ้าง ไปคุยกับอาจารย์ตะโก้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตะโก้
สวัสดีค่ะน้องชี
โอเควันนี้
<laughs> ตื่นเต้นจังเลย
เรามาเจอกันแบบปกติเราต้องเมาท์มอยเนาะเรื่องอื่นที่แบบไม่มีสาระ
ใช่
ก่อนอื่นให้พี่ตะโก้แนะนำตัวอีกทีนึง พี่ตะโก้หรืออาจารย์ตะโก้นะคะ
บางทีก็อาจจะแทนตัวเองว่าพี่ บางทีก็แทนตัวเองว่าอาจารย์ก็งงๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเนาะ ตอนนี้นะคะ เป็นแนะนำตัวก่อน ชื่ออนาคอรบุรมัฒนานนท์นะคะ เป็นอาจารย์สอนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ วิชาเอกการสื่อสารการแสดงที่ มหาวิทยาลัยสยามนะคะ แล้วก็จริงๆก็คือรับจ็อบพิเศษเป็นอาจารย์สอนการแสดงให้เด็กที่กาตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ด้วย แต่ว่าตอนนี้ ห่างหายกันไปแบบจะ2ปีได้แล้วมั้งคะ ตั้งแต่มีโควิดเนาะ ทำอะไรอีกอ่ะ จริงๆก็เป็นนักแสดงอิสระมาก
ช่วงนี้ก็คือเราก็ทุกคนก็คือเป็นอิสระนะคะ
เป็นอิสระไปหมด
จากงาน
จากงานค่ะ จริงๆนี่บอกอีกได้ไหมว่าเรียนด็อกเตอร์อยู่ด้วย
อ๋อว่าที่ด็อกเตอร์
<laughs> ว่าที่ด็อกเตอร์เรียนเกี่ยวกับการศึกษานอกระบบโรงเรียนอะไรอย่างนี้ แต่ว่า area ที่เราสนใจเนาะก็คือเอาพวกการละครอย่างเงี้ยค่ะ มาใช้กับการเรียนรู้ประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ก็เลยต้อง ชวนนะคะ พี่ตะโก้มาคุยเรื่อง Drama in Education แต่เอางี้ก่อนคือจริงๆ Drama Education มันคือการเรียนละคร อย่างหนึ่งไหมหรือว่าแบบยังไง
Drama in Education เอาศัพท์คำนี้เลยเนาะ ถ้า Drama in Education มันคือการเอากระบวนการละคร มาใช้ในการพัฒนาอย่างใดอย่างหนึ่งในหลักสูตร ตัวอย่างเช่น พัฒนาการสื่อสาร ของ จุดๆๆอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอา
อืม
process ของดราม่าเข้าไปใช้ค่ะคะ
อ๋อซึ่งมันมาจากการเรียนละครก่อนใช่ไหม
จริงๆมันเป็นเทคนิคการฝึกนักแสดงแบบหนึ่ง ในการที่จะทำ drama in education เนาะ เอาเป็นว่าอันที่เราเคยทำดีกว่าเราต้องขอออกตัวอย่างแรกก่อนเนาะเราต้องออกตัวก่อนเนาะว่าเราอะอยู่ใน area ของการศึกษาในระบบอยู่ตลอดเราเรียนการแสดงมาจากในระบบก่อนโอเคเราอาจจะมีไปเรียนพิเศษข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราสอนเราก็สอนการแสดงที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาอย่างเงี้ยค่ะตัวเราก็จะมีประสบการณ์การฝึกนักแสดงมาประมาณนึงเนาะแล้วคราวนี้พอเวลาเราไปสอนในอีกสาขานึง ที่ไม่ใช่สาขาการแสดงแต่ว่าใช้เทคนิคด้านการแสดงเอาไปสอนเขาอย่างเงี้ยค่ะงั้นยกตัวอย่างได้เลยใช่ไหม
อืม ได้ได้ค่ะหรือว่าพี่ตะโก้อยากจะเล่าเรื่อง
โอเค
ว่าวิธีการเรียนละครก่อนอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าจะเล่าว่า มันเอาไปใช้ยังไงได้เลยก็ได้นะคะ
ถ้าเกิด โอเคงั้นถ้าเกิดว่าเรา ดูจากวิธีการเรียนละครเพื่อแสดงละครก่อนเนาะอันนี้ก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าไปถึง Drama in Education นะคะ เราไม่ลงรายละเอียดเนาะแต่ว่ามันมีอันนึงที่เราจะใช้บ่อยก็คือการใช้ สถานการณ์สมมุติหรือบทบาทสมมุติให้ผู้เรียนเข้าไปลองเลยเราอาจจะโยนไปง่ายๆเลยแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็จะเป็นฟีลแบบว่า ผู้ชายมาง้อผู้หญิงที่เป็นแฟนที่แบบไม่เคยดูแลเธออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นการเหมือนแบบจำลองสถานการณ์อะไรบางอย่าง ให้เขาลองเขาอาจจะไม่เคยง้อแฟนเลยก็ได้เขาอาจจะไม่เคยมีแฟนเลยก็ได้ถูกไหมคะแล้วเขาก็ไปลองไปแบบไปลองผิดลองถูกกันด้วยสถานการณ์สมมุติอันเนี้ย แล้วเขารู้สึกยังไง แล้วเขาจะทำยังไงกับมันเงี้ยเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาคนอีกฝั่งนึงได้เลยถูกปะมันก็จะเป็นสถานการณ์จำลองที่แบบ ลองทำลองทำลองทำดูคราวนี้พอเวลาเราเอามาฝึกคนในสาขาอื่นอันนี้จะเริ่มพูดเข้าถึง Drama in Education แล้วเนาะอย่างที่พี่เคยทำเนี่ยพี่เคยไปสอนการสื่อสารให้แพทย์ที่มหาวิทยาลัยสยามนะคะจริงๆสอนเป็นคลาสเต็มๆเลยแหละ แต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งเหมือนเอามาเทสเขาด้วยแล้วก็ ให้เขาลองของจริงด้วยก็คือเอากิจกรรมบทบาทสมมติเนี่ยมาใส่ให้เขาเหมือนได้คุยกับใครล่ะจริงๆอะแพทย์อะเขาก็จะมีการสื่อสารกับใครล่ะเขาก็จะสื่อสารกับคนไข้และญาติเนาะเป็นหลักจริงๆเขาต้องคุยกับพยาบาลคุยกับแม่บ้านอะไรรอบๆตัวเขาด้วยแหละอันนี้ก็
อืมคนไข้เนาะ
มันเป็นสถานการณ์ที่น่าจะได้เจอแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาบทบาทสมมุติมาแล้วให้เขาลองเล่นดูว่าเขาจะดีลกับสถานการณ์ยังไง อย่างที่พี่เคยทำเลยอะค่ะพี่ก็ใช้วิธีการแบบ กำหนด สถานการณ์ขึ้นมาคือจริงๆอะเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแพทย์เราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ ว่าหมอเขาจะต้องคุยยังไงเนาะ เราก็เลยแบบโอเคเราไม่ได้รู้เรื่องแพทย์เยอะแต่ว่าเราอะใช้วิธีการกำหนดสถานการณ์กรอบใหญ่ๆเอาไว้ให้เขาแบบว่าเช่นแบบแพทย์คุยกับ คนไข้ที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งแพทย์จะต้องพูดถึง ค่าใช้จ่ายที่มันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยหรือแพทย์จะต้องคุยกับญาติว่า ให้คนไข้ผ่าตัดนะเพราะว่ารู้แค่ว่า แพทย์ไม่ใช่สิญาติอ่ะเขาก็จะต้องเซ็นรับรองถูกไหมรับรองความเสี่ยงอะว่าถ้าเกิดว่าเอาญาติเอาคนไข้เข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วอะ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าตุยขึ้นมาจะยังไงอะไรเงี้ยคือเขาก็ต้องคุยกันถูกไหมคะ
อืม
คราวนี้แหละเราก็กำหนดเป็นโจทย์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่เสร็จแล้วอะให้เขาอะกำหนดสถานการณ์เอาเองเพราะเขาจะรู้เรื่องรู้ตัว ว่า อะไรอะมันจะมีศัพท์อะไรบางอย่างที่บางทีเราไม่รู้จริงๆอะบางคนนะน้องชี่แบบ เขาเล่นกับตัวเองแรงพอสมควรนะเขาเล่นแบบว่ากำหนดสถานการณ์ว่า ให้คนไข้อะเป็น ผู้ป่วยระยะมะเร็งระยะสุดท้ายรักษาไม่ได้แล้วอันนี้คือเขาแกล้งตัวเองนะแพทย์แกล้งตัวเองนะเพราะท้ายที่สุดแล้วอะนักแสดงที่เขาเข้าไปเล่นด้วยอะเขาก็บอกอ้าวแล้วหนูจะต้องตายเหรอคะหนูจะทำยังไงหนูจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดิวสถานการณ์ไม่ได้
อืม ก็ใหญ่ใหญ่โต
ใช่คือเขายังประสบการณ์น้อยอะเรารู้สึกว่าเขาก็แกล้งตัวเองก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนเขาก็จะรู้ตัวว่าประมาณไหนเขาจะดิวได้ในการลอง test ครั้งนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนก็อาจจะแค่แบบว่าคุณป้าคุณป้ากินน้ำหวานอีกแล้วอย่างเงี้ยถ้าคุณป้ายังกินน้ำหวานอยู่แล้วเดี๋ยวคุณป้าต้องตัดขาแล้วนะรอบหน้ามันก็จะมีนึกออกไหมมันก็จะมีวิธีการดิว
อือฮึ
กับคนไข้แบบที่เขายังพอโฮได้ใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยพี่ก็ยังให้โจทย์ที่มันยากขึ้นอีก step นึงคือกำหนดสถานการณ์กว้างๆมาหนึ่งใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะกำหนด ไม่ใช่กำหนดสถานการณ์ดิกำหนดโจทย์ให้กว้างๆถูกป่ะที่บอกว่าคุยกับคนไข้ที่ไม่ยอมทำตามคุยกับ อะไรนะญาติว่าให้คนไข้ผ่าตัดเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่สถานการณ์เล็กๆเขาต้องกำหนดเองสถานการณ์จริงที่คิดว่าจะเจอเขาต้องกำหนดเอง
อืม
อันนั้นเขาก็จะ control ได้ประมาณนึงแต่สิ่งที่เขา control ไม่ได้คืออะไร คือ อารมณ์ของคนไข้ นึกออกป่ะเราไม่รู้หรอกว่าวิธีการพูดของเรามันจะไปถูกจริตกับคนไข้ได้หรือเปล่าอยู่ๆเราบอกป้าป้ากินน้ำหวานอีกแล้วแล้วอยู่ป้าเหวี่ยงขึ้นมาก็เรื่องของฉันน่ะ
อืม เออ เออเออเออจริงจริง
เออเธอจะทำไมโกรธใส่อย่างเงี้ย
เนาะ
ถูกไหมอันนี้มันคือสิ่งที่แพทย์คิดไม่ถึงเว้ยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองสื่อสารน่ะมันดีแล้วแต่ว่า ไม่เคยรู้เลยว่าคนไข้เขาจะ feedback กลับมาได้ยังไง เพราะว่าบางทีหมอจะคิดว่าคนไข้จะเชื่อเขาแต่จริงๆบางทีคนไข้เวียดคนไข้ที่แบบว่าแล้วไงล่ะมันยังมีอยู่ในโลกนี้นะอย่างเงี้ย
เออ เออจริงก็จะกินจะทำไม เออมีหน้าที่รักษาก็รักษาไปสิอย่างนี้
บางทีโกหกด้วยว่าก็ไม่ได้กิน
อืม
ถึงแม้ว่าน้ำตาลจะขึ้นอยู่ก็ไม่ได้กินขึ้นไปได้ยังไงมันสารพัดอ่ะใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยเอาสถานการณ์จำลองประมาณเนี้ยให้แพทย์ลองดิวดูดิการสื่อสารอันเนี้ยของคุณได้ยังไงเหมือนเซลล์เลยเนาะเหมือนปิดการขายอ่ะ
เออ
ปิดการสื่อสารอันเนี้ย
ฉันจะปิดเคสนี้ยังไง
ได้ ใช่ถูกไหมคราวนี้ปัจจัยที่เขาต้องดีก็คืออารมณ์ของนักแสดงใช่ไหมคะดังนั้นคนที่มาเป็นนักแสดง ก็ต้องเก่งประมาณนึงแหละ ก็ต้องแบบตั้งต้นให้ได้ว่าฉันจะมาด้วยอารมณ์ไหนจริงๆให้เด็กแพทย์อะจับฉลากด้วยนะจับฉลากสีอะว่าได้อารมณ์ไหนแต่ว่าเด็กแพทย์อะไม่รู้
อืม
แต่ว่าคนที่เป็นนักแสดงรู้นะจ๊ะว่าสีเขียวหมายถึงเดี๋ยวฉันจะโกรธ
อ๋อแต่คือเด็ก เด็กแพทย์เนี่ยเขาจะรู้แค่ว่าคนที่มาหาเขาจะมาด้วยโรคอะไร
แค่นั้นใช่มาด้วยโรคอะไร
ใช่ไหมคะ มาด้วย มาด้วยโรคอะไรสาเหตุอะไร คนนี้เป็นคนไข้หรือว่าเป็นญาติ
ถูกต้อง ญาติ
อืม
ใช่แต่ไม่รู้อารมณ์เลยอะไรอย่างงี้
อืมแต่นักแสดงจะไปด้วยแบบว่าฉันจะไปที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์แปดอย่างนี้นะ
ใช่คือเขาจะมีอย่างนี้มาแต่ว่าเราคุยกันแล้วนะว่านักแสดงต้องไม่แกล้งนะ ห้ามแกล้งเด็ดขาดให้ฟังจริงๆนักแสดงอะค่ะนักแสดงที่ดีเขาต้องฟังอยู่แล้วอะต้องฟังว่าเขาพูดว่าอะไรแล้วเราจะตอบไปยังไงเพียงแต่ร่องอารมณ์แรกที่อยากให้นักแสดงตกเมื่อคุยกับหมอคือ
อืม
โกรธนะหรือเสียใจนะหรือสับสนนะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือร่องอารมณ์แรกที่นักแสดงจะ ไปสู่ตรงนั้นแล้วก็ให้หมอที่เป็นนักศึกษาแพทย์อะค่ะ ช่วยจัดการกับตรงนั้นถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ย โอเคแล้วอะดีลได้ละฉันจะยอมหมอแหละณตอนนี้ ฉันโอเคฉันรู้สึกว่าสิ่งที่หมอพูดมันมีเหตุมีผล หมอบางคนนักศึกษาแพทย์บางคนเอารูปมาให้ดูว่าแบบเนี่ยค่ะถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะรูปเนี่ยค่ะไส้คุณจะกลายเป็นแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
เกิดการขู่เออ
มันก็ซึ่งคนที่เป็นนักแสดงอ่ะที่อาจจะมาเล่นเป็นคุณป้าคุณลุงอะไรสักอย่างเขาก็จะโอ้ วันนี้เลยใช่ โอเคเดี๋ยวฉันจะยอมแล้วก็ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีวิธีการหลายอย่าง
เออ เออ
ที่จะทำให้แบบคนไข้เขาแบบ ยินยอมพร้อมใจที่จะแบบ เชื่อนะด้วยกระบวนการสื่อสารของแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้คราวเนี้ยอย่างที่เราบอกว่าเราไม่สนใจผล ว่าอีโมเมนต์นั้นน่ะถ้ามันเป็นโชว์หนึ่งโชว์อ่ะ มันจะเป็นยังไงมันอาจจะเถียงกันอยู่มันอาจจะพูดไม่รู้เรื่องมันจะอะไรเงี้ยเราไม่สนใจเลยนะภาพสวยไหมเห็นหน้าไหมหรือเห็นแต่หูอย่างเงี้ยคือไม่สนใจเรื่องแบบนั้นแล้วอ่ะแต่เราสนใจว่า ระหว่างทางอ่ะ คนที่เป็นแพทย์อ่ะคนที่เป็นนักศึกษาแพทย์อ่ะ เขาเรียนรู้อะไรเพราะบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยอ่ะ โดยเฉพาะน้องคนที่แกล้งตัวเอง <laughs> ที่บอกที่ให้เป็นพูดที่เขาบอกว่าระยะผู้ป่วยระยะสุดท้ายอ่ะ
ระยะสุดท้าย อาจจะแบบจินตนาการอยู่แบบพี่ชายฉันหนาว
<laughs>
ติดมาเลยอยากรู้ว่าเออถ้ามีคนแบบพี่ชายฉันหนาวมาหาฉันนะฉันจะพูดกับเขายังไงดีนะอย่างงี้
ใช่แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าอีนักแสดงมันร้องไห้ใหญ่เลยมันก็เล่นจริงมันก็เล่นจริงมันก็บอกหนูจะต้องตายหนูจะทำยังไงหนูยังมีแม่อยู่นะคะหนูสารพัดเลยเขาก็แบบอ่ะ ไปละจ้า
เออแล้วทำไงอะหมอก็คือร้องไห้ไปด้วยหรือว่ายังไง
คือเอาจริงเคสอันนั้นน่ะเป็นคนเดียวในคาบนั้นที่ปิดไม่ได้ที่หมดเวลาก่อนแล้วต้องหยุด
อืมคือมีเวลากำหนดว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องปิดเคสภายในเวลาที่กำหนด
ใช่เพราะไม่งั้นอาจจะคุยกัน3
อืม
วัน <laughs>
อาจจะมีการโทรหาโทรเช็คว่าแบบ ไหวไหม
ใช
ยังได้อยู่ไหม่เป็นกำลังใจให้นะเออ
อืม ใช่ๆมันแบบ นั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีเราก็จะเห็นนะบางคนก็จะเล่นเคสกลางๆเพราะเพื่อให้ตัวเองอะ ปิดจ็อบได้
โอ้โฮ
เออเราก็เข้าใจนะบางทีแบบก็คนมันไม่มีประสบการณ์อะเล่นเล่นเคสใหญ่แบบนั้นน่ะ ต้องเป็นใครวะที่จะมาทำได้จริงๆอะต้องเป็นหมอเบอร์ไหนที่จะมาคุยกับคนไข้ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายรักษาไม่ได้แล้วอะ
เออ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วก็ยังเป็นนักศึกษาด้วยเนาะแบบเออแต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันเหมือนแบบเตรียมใจไปก่อนเพราะว่าเอาจริงๆในชีวิตจริงอะเกิดอะไรขึ้นก็ได้อาจจะต้องเดินไปบอกว่าแบบ
ใช่
เออญาติเขาตายนะอย่างเงี้ย
มันอาจจะได้เห็นไอ้เนี่ยด้วยอะค่ะแบบเขาเรียกอะไรอะ feedback ที่กลับมา ที่เขาไม่เคยจินตนาว่าเขาจะพูดแบบนี้ใส่ออกไปแต่เขาอะไม่ได้คิดกลับมาว่าแล้ว feedback ที่ถูกโยนกลับมา เขาจะโฮมันได้ไหมอะ
อืม
เออ
อืม
ซึ่งมันก็ได้ลองทำจริงคนที่หลายคนเลยนะ ที่ทำกิจกรรมเนี้ยเขาก็บอกว่าเออ เฮ้ยเหมือนได้ลองของจริงว่ะเรายังไม่รู้หรอกนะว่าข้างหน้าในอนาคตอ่ะมันจะไปเจอเคสที่มันหนักกว่านี้จนไม่ไหวหรือเปล่าแต่อย่างน้อยตอนเนี้ยเออจัดการได้ประมาณนึงแต่สิ่งที่ไม่ที่ยังที่คาดเดาไม่ได้คืออารมณ์ซึ่งอารมณ์มันเป็นแบบสิ่งที่คาดเดาไม่ได้จริงๆอ่ะวันนี้เธออารมณ์ดีวันนี้เธอพูดง่ายแต่บางวันเธอแบบพูดอะไรก็ไม่เข้าใจอ่ะฉันจะทำยังไงกับเธอดีอย่างเงี้ย
เออ นี่เป็นการเหมือนแบบ คอร์สฝึกจิตอย่างหนึ่งเลยเนาะ
ใช่เป็นคอร์สฝึกจิตฝึกประสบการณ์ วันนี้บังเอิญเนาะเพิ่งอ่านมาที่เป็นอะไร brain based learning อ่ะเขาบอกว่าละครอ่ะ มันทำให้เราแบบได้สอนตัวเองอ่ะเพราะว่าเราได้คนพูดไม่ใช่คนพูดสิคนที่ทำที่ใช้กิจกรรมประมาณเชิงละครแบบนี้ค่ะเขาจะได้ฟังเสียงตัวเองเขาจะได้ลงมือทำเองแล้วเขาจะได้แบบเหมือนสอนตัวเองไปในตัวด้วย เออมันเป็นเหมือนการเรียนรู้แบบประสบการณ์ตรงอะค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาเป็นทุกอย่างเลยเนาะเหมือนเขาแบบเขียนบทเขาเขียนบทเอง
อืม อืม
แล้วเขาก็กำกับเองแล้วเขาก็
อืม
แสดงเองไปอีก
ใช่ จริงๆมันไม่เชิงกำกับเองเท่าไหร่เนาะมันกำกับได้แค่ตัวเองอีกฝั่งหนึ่งเรากำกับไม่ได้เหมือนชีวิตเราที่เราก็กำกับคนที่คุยกับเราไม่ได้หรอกอะ
อืม
เออ ได้ลองของจริงดู แต่ไม่มีใครเป็นอะไรจริง
เออ ซึ่งเป็นเรื่องดี
ใช่ไหมไม่มีใครเป็นอะไรจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อให้มันผิดนะน้องคนที่แกล้งตัวเองแบบไม่สามารถปิดจ็อบงานนี้ได้อะ
อืม
แต่ก็มันไม่มีใครเป็นอะไรไงคะมันอยู่แบบว่าโอเคฉันถึงฉันจะพลาดหรือฉันจะแบบทำสิ่งเนี้ยไม่บรรลุผลน่ะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่แค่ตรงเนี้ยอยู่แค่ตรงหน้าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่เสมือนน่ะอีกที่นึงให้เขาได้ลองทำดูว่า มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอันนี้คือส่วนใหญ่ก็คือพี่ตะโก้ใช้กับนักเรียนที่เป็นในมหาลัยอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาไปใช้กับสาขาอื่นแล้วมีที่ได้ใช้อีก
อุ๊ย สาขาอื่น ใช่
ยังไงบ้างไหมคะที่แบบรู้สึกว่าเออน่าสนใจอันนี้น่าเล่า
เคยทำของแพทย์ให้เด็กแพทย์เด็กแพทย์นี่คือไปสอนจริงจังไปสอนจริงจังตั้งแต่ต้นจนจบ16สัปดาห์เลย แต่ว่าอีกอันนึงไปกิจกรรมกับเด็กเภสัช <laughs> แต่เด็กเภสัชนี่ทำต่อเนื่องกันมานะคะแต่เป็นกิจกรรมแค่ช่วงเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะคล้ายคล้ายกัน เป็นสถานการณ์สมมุติแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าตัวนักแสดงอ่ะเขาจะต้องมี background มาเยอะมากเขาจะต้องรู้ว่าเขา ต้องเคยกินยาอะไรมาก่อนเขาป่วยเป็นอะไรเขาเจ็บตรงไหนอะไรที่มันแบบเชิงลึกกว่าในรอบของที่ทำให้แพทย์เนาะ แล้วก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน ก็จะเคยเจอเด็กเภสัชคนนึงก็เจอนักแสดงที่เป็นนักเรียนนี่แหละค่ะร้องไห้จำได้เลยเป็นเคส HIV ที่แบบหนูจะตายไหมแล้วหนูก็ร้องไห้เนี่ยเราจะสังเกตเลยนะว่าคนที่แบบเจอคนร้องไห้อะทุกครั้งเลย ดิวยากกว่า คนโกรธด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
จำได้เลยว่าน้องคนนั้นคือแบบ ค่ะไม่เป็นไรนะคะน้องกินยาได้ต่างๆคือแบบคุยกับนักแสดงที่เล่นเป็นคนป่วย HIV อ่ะ แล้วลืมจ่ายยาท้ายที่สุดลืมจ่ายยาเพราะมัวแต่ปลอบ ตลกมากอันนั้นคือแบบหัวเราะแบบนั่งดูแบบไม่จ่ายยาไม่จ่ายยาอยู่อย่างเงี้ยกับอาจารย์ที่เป็นเภสัชอะค่ะอาจารย์ที่เป็นเภสัชเขาก็นั่งอยู่ด้วยแล้วมันไม่จ่ายยามันไม่จ่ายยามันมัวแต่ปลอบเขาอย่างเงี้ย
เออ ตายแล้วเหมือนแบบเหมือนเห็นเพื่อนเนาะเหมือนเห็นเพื่อนอกหักก็แบบ
ใช
ไม่รู้จะทำไงปลอบก่อนละกัน
่ ใช่เห็นเลยว่าอาจจะแบบเป็นเด็กๆอะเนาะเขาดูแล้วรู้เลยว่าเขาดีลกับคนที่เสียใจได้ยากกว่าดีลกับคนโกรธอีกอันนี้ในกรณีที่เราเห็นนะ
อืม
ไม่แน่ว่าไปตรงเคสอื่นอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้อย่างที่เราพูดไปเนี่ยที่พูดมาจะเห็นว่าเราเอาดราม่าเข้ามาใส่ใน education เนาะ drama in education คือเอา
อืม
process ของละครเนาะมาใส่ในการเรียนรู้ แต่ไม่ใช่ในการเรียนรู้เพื่อเป็นนักแสดงอะแต่เป็นการเรียนรู้
อืม
เรื่องการสื่อสารเรื่องการเข้าใจตนเองเนี่ยอันเนี้ยที่พี่เห็นมา2อันแล้วมันอาจจะมีอย่างอื่นอีกนะยังไม่ได้ศึกษาเยอะอะไรขนาดนั้น
โอ้
คือเราอ่ะเป็นครูสอนการแสดงเพื่อการแสดงอ่ะเป็นหลัก
อืม
แต่ในฐานะที่เป็นแบบละครประยุกต์ที่เอาไปใช้ในกับเด็กแพทย์หรือเด็กเภสัชเนี่ยอันเนี้ยก็ ใช้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะใช้โดยไม่รู้ตัวว่ามันถูกเรียกว่าละครประยุกต์อ่ะชี้เข้าใจพี่ใช่ป่ะเหมือนแบบ
บังเอิญบังเอิญใช้
บังเอิญใช้บังเอิญเคยไปช่วยครูที่นิเทศจุฬาเล่นเคยไปเป็นนักแสดงอ่ะในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามา adapt อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
มากกว่าโดยที่แบบอ้าวมันเรียกว่า drama in education เหรอด้วยนะจริงๆนะแล้วจนมาอ่านทีหลังว่าอ๋อสิ่งที่ฉันทำ มันประเสริฐอะ
<chuckles> เออเออแต่จริงแต่เรารู้สึกว่า จริงๆถ้าแบบมันเอา situation นี้ไปใช้ได้กับหลายๆอันเลยเนาะจริงๆมันควรมีคลาสอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเราเรียนเรื่อง marketing
อืม
อ่ะ วันนี้ค่ะ AE นี่ต้องขายงานอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
เออเนอะแล้วเธอแบบ ต้องมี situation เราว่ามันเป็นการฝึกมากๆเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็มองเห็นว่าการที่เราเรียนเนอะเราก็จะเรียนทฤษฎีนู่นนี่เสร็จแล้วเราก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งในการไปฝึกใน
อืมอืม
field จริงอะซึ่งแบบพอเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนเราได้ฝึกมานิดนึงแล้ว
อืม
แบบไม่ต้องรอให้ปีสี่ไม่ต้องรอให้ฝึกงานก็ได้เตรียมพร้อมมานิดนึงเพราะว่ามันเป็นเหมือน soft skill มะเขาเรียกอย่างนี้ปะมันเป็นแบบ
ใช่ใช่
soft skill ด้านแบบ communication อะไรอย่างงี้เนอะ
ใช่ใช่เป็น soft skill ด้าน
อืม
communication เรารู้สึกว่ามันใช้ได้ง่ายที่สุดก็คือเนี่ยพัฒนาทักษะการสื่อสารนั่นแหละว่ามันจะเป็นสื่อสารแบบ interpersonal communication ก็ได้หรือเป็นแบบ intrapersonal communication คือสื่อสารภายในตนเองแบบที่จิตปัญญาทำอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันได้สื่อสารข้างในตัวเองอะไรเงี้ยมัน ง่ายที่สุดแหละ
คุณดูอินมากดูอินมากกับการแบบ
อืมดูอิน
เข้าใจตนเอง
พยายามมากเอาจริงเป็นคนสับสนเป็นคนไม่ค่อย
เออ เอออาจจะต้องให้สอนบ้างแหละแบบไม่ทุกวันนี้ก็สับสนในตัวเองอยู่อย่างนี้
<laughs>
ค่อนข้างบ่อย
เรา เออ เราว่าจริงๆการสื่อสารภายในตนเองละนะมันก็คือการเจริญสติแบบนึงเหมือนกันเนาะ
อืมเนาะมันเหมือนเวลาเราบอกว่าโกรธเราต้องแบบเหมือนที่เวลาเราไปค่ายธรรมะเนาะแล้วเขาบอกว่าโกรธปุ๊บให้รู้ตัวเองว่าโกรธคือแบบโกรธอยู่จะรู้อะไร
เออ เออเออใช่ใช่ใช่ ใช่ๆๆให้รู้ตัวเองว่าอยู่
บางทีแบบฉันโกรธอยู่จริงๆเราไม่ค่อยได้ยินอะไรแบบนี้เลยเนาะแบบน้อยมากคือจริงๆคือถ้าไม่ได้เมาส์กับพี่ตะโก้อะก็จะไม่รู้ว่าแบบมีหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงแหละขนาดเราเองอะที่ <chuckles> เป็นครูสอนการแสดงแท้ๆอะเอาจริงยังแบบเราเขาเรียกอะไรดีอะไม่ได้ไปเห็นความสำคัญอะ อยู่พักหนึ่งเพิ่งมาเห็นเมื่อหลังจากเป็นครูแล้วพักหนึ่งเพราะว่าเหมือนเราสนใจกับการที่ ทำละครเพื่อผลิตผลงานเพื่อให้คนดูดู
อืมใช่
แต่จริงๆแล้วอะใช่ไหมใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอะ
ใช่ๆเราก็รู้สึกว่าการเรียนละครหรือว่าการสอนละครมันสอนเพื่อผลิตชิ้นงานจริงๆนะคือเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะได้อะไรแต่ว่าโอเคในเรื่องว่ามันสอนคนมันก็คือสอนคนที่เป็นนักแสดงอะให้เป็นนักแสดงที่ดีอะไรเงี้ยกับ
อืม ใช่ อืม
ให้แสดงออกมาให้ดีแต่ว่า มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แบบ
อืมมันเอาไปประยุกต์ใช้กับในชั้นเรียนอื่นได้จริงๆมันไปประยุกต์กับนอกชั้นเรียนได้อีกไหม ก็ได้อีกถูกไหมคะได้แต่ว่าเนี่ยทีสิสปอเอกพยายามจะขยับให้ออกไปอยู่นอกห้องเรียนแล้วเอาเด็กเราเอง
อืม
ที่เป็นนักแสดงเนี่ยเอาไปทำอะไรกับคนที่อยู่นอกห้องเรียนแหละเออ
อืมดีค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้
ก็จะลองดู <chuckles>
รออ่านงาน
เราอ่านงาน
ว่าที่ด็อกเตอร์ตะโก้นะคะ
หรืออาจจะได้มาคุยกันในนี้อีกก็ได้ เมื่อสามารถดำเนินการแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองทำอะไรอยู่แล้วอะได้แล้วอะ <chuckles>
ได้ค่ะเนอะในเมื่อในโอเคเราเป็นรายการที่ค่อนข้างเกี่ยวกับการศึกษา แล้วก็เป็นการศึกษาที่ไม่มีขอบเขตใดๆเอาวันนี้อยากให้พี่ตะโก้ฝากมีหนังสืออะไรแนะนำไหมคะช่วงนี้
ค่ะ หนังสือเกี่ยวกับละครหรือการแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เออเอาจริงนะถ้าแบบต้องเกี่ยวกับ Drama in Education ไหมอะ
จริงๆก็ไม่ต้องแบบหมายถึงว่าช่วงนี้แบบถ้าอ่านหนังสือชอบอ่านเล่มไหน
จริงๆ จริงๆก็อ่านนิยายเรื่อยเปื่อยนะ <chuckles>
แจ่มใส
เออแต่ว่าเอาจริงตอนเนี้ยเป็นหนังสือที่เป็นเชิงวิชาการละกันที่ค่อนข้างเกี่ยวกับละคร แล้วอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมฉันเพิ่งอ่านเล่มนี้ฮะรู้สึกแบบนี้เลยนะว่าทำไมฉันเพิ่งอ่านเล่มนี้ฮะ แล้วสนุกจังเลย
อืม
คือเรื่องนี้การศึกษาของผู้ถูกกดขี่ เอ้ยผิดเล่มพูดผิด
อืม อ้าว
หยิบผิดเล่มขอโทษไม่ใช่การศึกษาของผู้ถูกกดขี่การละครของผู้ถูกกดขี่แล้วหนังสืออยู่ไหน มันสีแดงเหมือนกันขอโทษค่ะมันสีแดงเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนคนเขียนคนเดียวกันหรือเปล่าก่อน
คนละคนแต่ว่าเขามีอิทธิพลมาจากคนเดียวกันอ่ะงั้นก็ไปเลยละกันอ่ะพูดมันถึงทั้งสองเล่มเลยละกันนะ
เปาโลแฟร์มะใช่ไหม
ใช่เปาโลแฟร์การศึกษาของผู้ถูกกดขี่อันที่หนึ่งอันนี้ อันที่รู้สึกว่าแบบฉันลืมไปได้ยังไงฉันชอบเหลือเกินก็คือการละครของผู้ถูกกดขี่เห็นไหมเล่มมันสีแดงเหมือนกันเล่มมันสีแดงเหมือนกันมันสับสน
อืม
มันมาจากสำนักพิมพ์เดียวกัน
โอเคโอเค
แต่ว่า
ให้อภัย
โอเค การศึกษาของผู้ถูกกดขี่คือเปาโลแฟร์แต่ว่าการละครของผู้ถูกกดขี่ที่เราแบบรู้สึกว่าเราชอบมากอ่ะคนเขียนคือออกัสโตโบอาลเพราะว่าเขามาทำละครเพื่อ ให้คนแบบเขาเรียกอะไรอะตระหนักรู้ตื่นรู้ว่าตัวเองอะ เฮ้ยถูกกดขี่อยู่นะเว้ย
อืม
เอาประเด็นที่ตัวเองรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรเงี้ยมาทำเป็นละครนะคะ เนาะอันนี้จริงๆอ่ะเขาเล่าตั้งแต่แบบ ละครยุคกรีกแบบอริสโตเติลเล่ามาแบบตอนแรกอ่านมาครึ่งเล่มแล้วไหนว่าละครของผู้ถูกกดขี่แล้วจริงเลยรู้ว่าโอ๊ยที่จริงอ่ะฉันทำละครอ่ะฉันกดขี่คนดูอยู่นะตัวฉันเองอ่ะที่ทำเพราะเป็นการบังคับให้คนดูเชื่อแบบ
อื ม
ที่ตัวละคร หรือเรื่องมันพาไป ถูกไหมคะเพราะว่าเหมือนคนดูมันอินน่ะขอโทษใช้คำว่ามันขอโทษคือพอเวลาเราดูละครน่ะเราก็จะอินถูกปะแล้วเราอ่ะก็จะยกหน้าที่ในการตัดสินใจหรือการทำอะไรบางอย่างกับตัวละครไปเลย
เออ
เราได้แค่ดูแล้วก็เชื่อตามเฉยๆแต่ในขณะที่ออกัสโตโบอาลคือแบบว่าเฮ้ยไม่ได้สิคนดูอ่ะต้องลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมามีส่วนร่วม
อืม อื ม
กับการแสดงนี้หรือกำหนดทิศทางของเรื่องอะไรเงี้ยเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในสังคมประมาณนี้ค่ะ
อืมอ้าวแล้วเขาทำยังไงเขาให้แบบคนดูส่ง แบบคอมเมนต์เข้าไปเหรอหรือว่าแบบ
อันนี้จะเป็นแบบ ในชุมชนนะคะ คือเหมือนแบบปกติเราดูละครในโรงละครใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะกลายเป็นว่าเขาอาจจะลงไปในชุมชน แล้วก็เหมือนแบบลองเอาประเด็นมีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองมาคุยแล้วก็ลองทำกันด้วยกิจกรรมที่เขาออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เด่นๆเขาเรียกว่า Forum Theater นะบางทีอาจจะกลายเป็นแค่ถ้าที่เคยเห็นแล้วก็แบบเหมือนมาประยุกต์กันอาจจะแบบว่าเอานักแสดงอะค่ะ
อืม
มาเล่นก่อนแต่ว่าเขาต้องคุยกันกับในชุมชนก่อนนะเพื่อให้ได้ประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเอานักแสดงมาเล่นก่อนแล้วก็เหมือนให้คนดูมาลองเปลี่ยนตอนจบดูว่าอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะให้เหมือนโยนอำนาจ
อื
จากนักแสดงอ่ะให้ผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะขึ้นมาเล่นด้วยก็ได้หรือเขาจะเสนอความเห็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ม อืมเหมือนที่แบบบางทีเราก็อยากรู้สึกว่าไม่สิตรงนี้ต้องตาย
ประมาณนี้ <laughs> อะไรอย่างนั้นน่ะ
นั่งอยู่
ไม่ได้ต้องตาย
แกต้องตาย
<laughs>
คนนี้จะตายไม่ได้คนนี้ตายได้ยังไงโกรธ
แต่เพียงแต่ว่าเขาจะเล่นเรื่องประเด็นทางสังคมเนี่ยค่ะ
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่เธออย่าอินเธอจะต้องใช้สมองดูว่าแบบว่าเฮ้ยมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไง
เนอะ
โครงสร้างทางสังคมที่เหลื่อมล้ำอะไรอย่างเงี้ย อยู่นะฉันควรจะสบายได้มากกว่านี้นะถ้าเธอทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพอพูดได้แหละเราก็เห็นอยู่เนาะว่าสังคมมันมีปัญหาบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ตัว
เนาะ อืมแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะต้อง
เราโดนกดขี่แบบไม่รู้ตัว
รู้ตัวว่าเราอะเปลี่ยนแปลงได้เรามีส่วนได้
ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง ฉันพูดมั่วไหมเนี่ยกูพูดมั่วจังเลยไม่มั่วหรอกได้อยู่
โอเคค่ะก็วันนี้เนาะดราม่า
ลองหาอ่านกันดูลองหาอ่านกันดูลองหาอ่านกันดูชื่อเรื่องว่าอะไรนะน้องชี่การอะไรนะคะ
การละครอะไรนะ
ของผู้ถูก
ของ
กดขี่
การละครของผู้ถูกกดขี่โดยเปาโลแฟร์ผิด
ไม่โดยออกัสโตโบอาล
<chuckles>
เปาโลแฟร์อีกเล่มนึงแต่เขาเป็นตัวพ่อแล้วก็ตัวลูก
โอเค ได้ค่ะขอบคุณพี่ตะโก้มาก
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะหวังว่า <laughs> คลาสห้องเรียนละครอันนี้จะมีประโยชน์
ที่เล่าไปวันนี้ และจะฟังรู้เรื่องใน EP แรกนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคน ทนฟังมาจนจบ
จริงค่ะ โอเคค่ะก็จบไปสำหรับเรื่องDrama in Education เนาะการนำเอาละครไปใช้ในการเรียนใช่ไหม สรุปฉันสรุปถูกใช่ไหม
เรื่องห้องเรียนละครแม่
เอาเหรอโอเคเรื่องห้องเรียนละคร
ลองห้องเรียนละคร Drama in Education ก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรประมาณนี้
โอเค EP หน้า
ค่ะ
ต้องมีเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ต้องมี
จะเป็นเรื่องอะไรโอเค
ใช่เมื่อมีอารมณ์ว่าแบบเฮ้ยเราคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเนาะน้องชี่อย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
มาเสนอตัวเองด้วยนะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ตะโก้
ได้ค่ะ
ค่ะถ้า
ไว้เจอกันใหม่ ค่ะ
ใน EP ใดก็ได้ที่เกี่ยวกับละคร
ใน EP ถูกต้องค่ะ โอเค
โอเค
บ๊ายบาย